สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนายภูมิธรรมเวชยชัยเปิดเผยหลังการโหวตตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรในสภาเสร็จสิ้นว่าจุดประสงค์ที่พรรคเพื่อไทยตัดสินใจเสนอนายวันมูหะมัดนอร์ มะทาเป็นประธานรัฐสภานั้นเกิดจากข้อถกเถียงระหว่างทีมเจรจาซึ่งเป็นกรรมการบริหารพรรคและสสของพรรคที่เต็มที่ทั้งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและประธานสภาแต่ที่ประชุมสสส่วนใหญ่ไม่สบายใจเป็นอย่างมากกับข้อเสนอนี้และต้องการให้ทีมเจรจายืนตามคำขอเจรจาร่วมกันครั้งแรกคือ 14+1 และถ้ายังไม่มีข้อยุติเรื่องนี้และหากสมมติมีการเสนอคนของพรรคเพื่อไทยโดยพรรคอื่นจริงๆตามกระแสข่าวพรรคเพื่อไทยจะกลายเป็นพรรคที่ไปหักหลังเขาพวกผมไม่พร้อมเป็นแบบนั้นเราต้องการจบอย่างสง่างามถ้าจะเสนอใครหรือไม่ก็ชัดเจนมาเลยและเราต้องคุมทั้งหมดให้ได้ซึ่งถ้าคุมไม่ได้ก็ไม่มีทางเลือกอื่นหัวหน้าพรรคเลขาพรรคผมและกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยทั้งชุดต้องลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบเพราะไม่สามารถทำตามข้อตกลงระหว่างพรรคได้นี่คือสิ่งที่เราหารือกันภายในทีมเจรจาพรรคเพื่อไทยนายภูมิธรรมบอกว่าข้อเสนอที่เป็นทางเลือกหนึ่งที่คิดเอาไว้คือเราจะเสนอนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเป็นแคนดิเดตประธานสภาผู้แทนราษฎรเพราะเราต้องรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยกันและเราจะไม่รับรองคนอื่นแม้จะมาจากพรรคของเราเราต้องการตรงไปตรงมาเราเสนอหัวหน้าพรรคเลยดีกว่าแต่นายแพทย์ชลน่านบอกว่าไม่เอาเราไม่พร้อมรับตำแหน่งในสภาวะแบบนี้และเราต้องเสนอเขาคือบุคคลจากพรรคก้าวไกลหรือถ้าไม่เช่นนั้นก็หาคนกลางตนว่าคนกลางก็เป็นทางออกที่ดีจึงมีการนำเสนอชื่อของนายวันมูหะมัดนอร์ มะทาจากนั้นเราก็ไปนั่งคุยกับพรรคก้าวไกลในวันที่มีการประชุม8พรรคร่วมที่พรรคก้าวไกลในวันเดียวกันวันอาทิตย์ที่2กรกฎาคมซึ่งทางนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ให้เวลาพรรคเพื่อไทยในการประชุมตามขั้นตอนของพรรครวมถึงออกมาขอร้องว่าอย่าเปิดประเด็นใหม่ผมไปกระซิบบอกอาจารย์วันนอร์ว่าอาจารย์เราไม่มีทางเลือกพรรคก้าวไกลเขาก็ไม่มีทางเลือกทางผมสสก็ไม่ยอมอาจารย์วันนอร์บอกกับผมว่ายังไงมันก็ต้องมีทางออกผมเลยบอกอาจารย์วันนอร์ไปว่าเรามีทางเลือกที่3ซึ่งผมคิดว่าการแก้ปัญหาครั้งนี้อาจารย์คือทางเลือกที่ดีที่สุดหนทางอยู่กับมืออาจารย์แล้วไม่มีทางอื่นทางนี้ดีที่สุดนี่เป็นความเห็นส่วนตัวผมและถ้าอาจารย์รับปัญหานี้จะถูกแก้และคลี่คลายแต่สิ่งที่ห่วงก็คือได้ยินว่าอาจารย์ป่วยอาจารย์ก็คงไม่รับซึ่งอาจารย์บอกว่าผมไม่ได้ป่วยเลยผมอยากจะลาออกเพราะผมต้องการให้คนรุ่นใหม่ขึ้นมาแทนที่ผมเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นดีเลยอาจารย์เรามีเวลา 1-2 ปีร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเสร็จเพราะที่ผ่านมา4ปีไม่เสร็จเพราะเขาไปกินเงินเดือนกันแต่ของเรามีร่างอยู่ในมือปรับนิดหน่อยเราไม่ต้องมานั่งรอเราไปที่กระบวนการให้รัฐบาลใหม่เสนอกฎหมายทำประชามติและทำประชามติให้สสรมาร่างรัฐธรรมนูญใหม่ 1-2 ปีก็เสร็จอาจารย์วันนอร์ตอบกลับว่าเรื่องนี้ต้องทำเพราะเป็นสิ่งที่ประชาชนห่วงใยและแก้ปัญหาประเทศไทย ซึ่งอาจารย์บอกว่าโอเครับได้ยืนยันว่าผมไม่ได้สุขภาพไม่ดีตอนนี้ผมสุขภาพดีนายภูมิธรรมบอกว่าตนกลับมาจากพรรคก้าวไกลคุยกับกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยชี้แจงว่านี่คือทางออกที่ควรจะเป็นทุกคนเห็นด้วยจากนั้นจึงโทรศัพท์หานายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลชี้แจงว่าแม้พรรคก้าวไกลเห็นใจพรรคเพื่อไทยแต่มันไม่มีทางเลือกแล้วทางเลือกที่เราร่วมกันเสนอชื่ออาจารย์วันนอร์เป็นประธานสภาเป็นทางออกที่ดีที่สุดและเป็นภาพแห่งความสามัคคีของเราจากนั้นทางเลขาธิการพรรคก้าวไกลได้นำเรื่องนี้ไปพูดคุยกับผู้บริหารพรรคก้าวไกลประมาณ1ชั่วโมง ติดต่อกลับมาชัยธวัฒน์ตอบกลับมาว่าเป็นเรื่องยากมากเลยลำบากใจภายในพรรคก้าวไกลเองก็ยากเช่นกันนายภูมิธรรมตอบกลับไปว่านี่คือทางเลือกเดียวมิเช่นนั้นพรรคเพื่อไทยจะขอเสนอชื่อนายวันนอร์เพียงชื่อเดียวอย่างตรงไปตรงมาและกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยจะรับผิดชอบร่วมกันแต่ตนเชื่อว่ามีทางออกให้ไปคุยกันใหม่จากนั้นเลขาธิการพรรคก้าวไกลเดินทางไปพบอาจารย์วันนอร์ถึงบ้านตามที่เป็นข่าวและเราก็รอกันอยู่ถึงเที่ยงคืนต่อมาพลตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการพรรคประชาชาติแจ้งมาในวันรุ่งขึ้นว่าวันนี้ยังไม่ลงตัวและขอว่าอย่าเพิ่งประชุมสสและกรรมการบริหารพรรคได้ไหมตนบอกว่าไม่ได้เพราะจะถูกกล่าวหาว่าชักเข้าชักออกนี่คือกระบวนการในพรรคแต่ตน จะรอจนกว่าจะมีข้อสรุปที่ร่วมกันได้และเราจะเอาทันทีและเรารอพรรคก้าวไกลจากนั้นทางฝั่งพรรคเพื่อไทยจึงประชุมกันจนใกล้จะจบพรรคก้าวไกลขอนัดเจอที่ตึกไทยซัมมิตตนและแพทองธารชินวัตรในฐานะแคนดิเดตนายกนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจในฐานะหนึ่งในทีมเจรจาก็เดินทางไปเจอ ซึ่งก็ได้พูดคุยกันถึงข้อเสนอของพรรคก้าวไกลในประเด็นการนิรโทษกรรมผู้แสดงออกทางการเมืองทั้งหมดโดยทางพรรคเพื่อไทยไม่ติดรับได้แต่ไม่อยากให้มีประเด็นของดร.ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะดร.ทักษิณไม่ประสงค์ให้ออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้จากนั้นทั้งสองพรรคจึงตกลงตามเงื่อนไขที่ได้แถลงเมื่อวันที่3กรกฎาคมที่ผ่านมาในการเสนอชื่อนายวันมูหะมัดนอร์ มะทาเป็นประธานสภาและพรรคเพื่อไทยก็ได้รักษาสัญญาตามเงื่อนไขจากนั้นเรานัดแถลงข่าวร่วมกันในเวลา 19 นาฬิกาซึ่งก่อนการแถลงเราก็หารือกันด้วยดีและเราร่วมกันเสนอนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอนและสิ่งที่เราจะผลักดันร่วมกันตามที่แถลงใน MOU เราจะร่วมกันผลักดันให้ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนทั้งหมดเป็นแบบนี้และก่อนหน้านี้ที่มีการวิเคราะห์กันไปต่างๆนานาตนไม่ติดใจเพราะเราเองก็ต่างไม่ได้บอกเล่าข้อเท็จจริงได้หมดให้เข้าใจขอถือโอกาสนี้ชี้แจงว่าข้อเท็จจริงเป็นเช่นนี้ไม่มีอะไรเลยเรายืนยันว่าเราเอาปัญหาประชาชนเป็นตัวตั้งเดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยมากที่สุดไม่ว่าใครจะวิเคราะห์วิจารณ์อย่างไรเราจะรวมกันจนที่สุดจนรู้ว่ามันไปต่อไม่ได้และเอาข้อเท็จจริงมาคุยกันซึ่งในวงประชุมร่วมกันก็ตกลงโอเคเราจะเดินหน้าดันนายพิธาเป็นนายกจนสุดไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆแล้วต่างคนต่างยอมรับกันจริงๆแล้วมาคุยกันอีกทีตนอยากให้ข้อเท็จจริงเป็นตัวหลักส่วนการทำงานระหว่างพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยจะเกิดปัญหาในลักษณะนี้ในอนาคตหรือไม่นายภูมิธรรมบอกว่าผมว่าต่อจากนี้ไม่น่ามีปัญหาหลังจากการแถลงร่วมกัน2พรรคนายพิธาคุยกับตนทันทีว่าพี่ผมคิดว่าเรามีหลายเรื่องที่ต้องคุยกันให้จบเลยในวงต่างๆตนตอบกลับว่าได้เลยท่านหัวหน้าท่านต่อสายหาผมได้เลยตลอดเวลาเพราะสิ่งที่เราต้องการนั้นตรงกันคือการเอาประชาธิปไตยกลับคืนมาและนำการเปลี่ยนแปลงสู่ประชาชนตามที่เขาต้องการ คุณพิธาบอกโอเคพี่แม้เราจะมีวิธีที่แตกต่างในการมองเราจึงมีปัญหาที่มองกันอย่างแตกต่างมันคือเรื่องธรรมดาเพราะอยู่คนละพรรคขนาดพรรคเดียวกันยังมีปัญหาถ้าเรายึดประชาชนเป็นตัวตั้งยึดประชาธิปไตยที่อยากเป็นผมว่าสิ่งนี้มันใหญ่กว่ามีคนในพรรคมายืนด่าผมโกรธผมในเรื่องนี้ผมทนได้ บอกทีมเจรจาด้วยกันว่าเราอย่าไปรู้สึกเลยอย่าคิดว่าเป็นปัญหาเราเอาเรื่องใหญ่ดีกว่าผมบอกสสผมว่าไม่ต้องห่วงพวกผมหรอกทำอย่างไรดีกว่าที่เราจะเกาะมือกันกับพรรคก้าวไกลและพรรคร่วม8พรรคและไปต่อร่วมกันได้เราจะไปกันได้และเราจะกันให้รอดฝั่งส่วนสถานการณ์จะเป็นอย่างไรเราจะช่วยกันแก้และหาทางออกอย่างแน่นอน
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ